ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Doors แต่แบบโซโล่นะครับ แบบคนเดียวเลย อาจจะเห็นหลายคลิปแล้วครับที่ผมเล่นกับเพื่อน แต่ครั้งนี้ผมจะมาลองเล่นคนเดียวดูบ้าง ว่ามันจะเป็นยังไง ก่อนจะไปดูคลิปนี้ ฝากกดกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค โอเค มาเริ่มเลย ไม่ต้องใช้อะไรมันหรอกครับ ผมโปรมืออาชีพอยู่แล้ว ไป let's go บัตเตอร์ที่หนึ่งเขาบอกกันเลยครับว่าผมเคยผ่านห้องหนึ่งร้อยสองรอบ ไม่ใช่สามรอบสิครับ คือผมเล่นกับเพื่อน แต่เพื่อนตายหมดเลยผมเลยเล่นคนเดียว แล้วก็ชนะไป โอเค ประตูที่สามโอเค ผมมาหาอันนี้ก่อนแล้วกันของ เอ้ยเจอไฟแช็ก เมื่อกี้ผมก็เล่นในคอมนะครับ โชคดีมากเลยเจอไฟฉาย แล้วผมก็เจอไฟฉายอีกอันนึง ผมเลยให้เพื่อนครับ เนี่ยแหละครับ บอกแล้วผมโชคดีขนาดเล่นในโทรศัพท์ครั้งนี้ยังเจอไฟแช็กอะครับ ไป ประตูที่เจ็ดแล้วใช่ไหม ไป อุ้ยอายอายอายผมเกือบตายครับเพราะอาย ไปประตูที่แปด เก้า เฮ้ยลัดมาครับลัดมาเข้าตู้เงี้ยวไปเดียวอ๋อ ผมบักเมื่อกี้ผมบักครับ โอเค ไม่มีอะไร หากุญแจผมจำได้ห้องสไตล์แบบนี้ ว่าแหละ ผมว่าแล้วว่าห้องแบบนี้มันจะมีกุญแจสิบครั้ง ไป โอเคเข้าท่อ เออ ผมอยากเจอนะนะครับ ไอ ไอตัวที่เขาเพิ่มมาใหม่ครับ แต่เขาบอกว่าหนึ่งในสองหมื่นถึงจะเจอคือเจ้า เจ้าชาโดครับ หรือของฝรั่งจะเรียกว่า Original Shadow ตัวนั้นแหละครับอยากเจอ แต่ยังไงผมไม่เคยเจอมันอยู่ดี ย้ำคำนี้เป็นครั้งสุดท้ายครับ ผมไม่เคยเจอมันอยู่ดี โอเคเจอห้องต่อรูปภาพ ผมเคยเล่นครั้งหนึ่งและดวงซวยมากๆครับ คือที่ผมกำลังจะแบบอันนั้นอยู่ใช่ไหมครับ จะ เดี๋ยวนะแล้วเดี๋ยวเราอีกดิ จะจะเข้าห้องห้าสิบตอนที่เปิดประตูที่สี่สิบเก้าใช่ไหมครับ กิดดึงผมมาแต่ผม เล่นในโบสถ์คนเดียวนะครับคือเพื่อนผมคือเพื่อนผมตายหมดแล้ว คืออย่างนี้ครับ เปิดประตูที่สี่สิบเก้าปุ๊บกริดมา และประตูที่สิบหกก็เจอ แอมบูชมาเลยครับ แล้วว่าผู้พัฒนาเก้งผมมันกิฟคาร์ฟครับอาจจะเก้งนิดนึงนะครับเก้งเล่นๆนิดนึง แต่ของกิฟคาร์ฟที่แบบ ของกิฟคาร์ฟที่แบบรัวมาก โอเคผมเก็บเหรียญได้สามสิบสามร้อยสิ ไปประตูที่สิบเจ็ดแล้วครับ รัดมาอีกแล้วเข้าตู้ จุ๊บ เออผมอยากรู้ว่า รัดกับแอมบูชน่ะ มันสปอนอยู่จุดตรงไหน เออนี่คือเรื่องที่ผมงงมากเลยครับโอเคเจอแหละ ไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา เล่นดอแบบโหนดบทไนท์แมร์กันนะครับ ดูซิว่าจะรอดไหมผมเห็นหลายคลิปของฝรั่งกับประเทศไทยทำกันเยอะมากครับ ผมเลยอยากทำบ้าง ประตูที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่นะครับ โอเคยังไม่เจอรัดเลยเฮ้ยจะแอปจะด่าจะถึงด่าซีกันนะครับ เปิดประตู เปิดลิ้นชัก เจอนี้แทน ไม่เจอคบพงไม่ใช่ไม่ใช่คบพง ไม่เจอไม่เจอไฟแช็กครับ ผมพูดผิดผมพูดว่าคบพง ยี่สิบห้า โอเคไขกุญแจ ผมจะไม่ใช้ pick lock หรอกครับมันเปลือง เพื่อได้ pick lock ว่า pick lock pick lock ตั้งแต่เมื่อกี้แหละ โอเคยี่สิบหก ผมยังไม่เจอ เออเจอบ้านมาแต่อีกแล้วครับไป ผม อยากเจอแอมบุตนี่ห้องเก้าสิบ คือผมเล่นมาหลายรอบแล้วครับผมเพิ่งสังเกตว่า ห้องเก้าสิบกับห้องเดี๋ยวขอเปิดแปลงกันนะครับ ห้อง เอารับมารับมา ผมเข้าตู้ทัน คืออย่างนี้ครับ ห้องที่เดี๋ยวนะห้องที่เท่าไหร่นะ ห้องที่เก้าสิบนะครับเลขเก้าสิบเลยเลขเก้ากับเลขเก้าสิบนะครับ แอมบูทจะมาเลยครับ ใช่ครับ ใช่ปะ รัดมา ไม่นะรัดไม่มาเปิดประตูที่สามสิบก่อน เฮ้ยจะมาไหมจะมาเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ โอเคสามสิบเอ็ดแล้ว โอเคใช้พิกล็อกดีกว่าขี้เกียจหา ใคร หากุญแจอีกแล้วนะ ว่าแล้ว โอเคผมจะไป รีบมากเดี๋ยวผมตัดไปหาตอนหากุญแจเสร็จเลยแล้วกันโอเคครับ ผมยอมแพ้ดีกว่า ผมเปิดมาทุกประตูแล้วผมก็โอเคผมเจอแล้ว ผมเปิดมาทุกประตู ผมไม่เจอมันมาเจอตรงนี้แทน โอเคสามสิบสามแล้วโอ้ไม่ห้องมืด ห้องมืดเจอสองกันหรือเอาแล้วทำไมประตูมันไม่เปิดนะ เนี่ยแหละครับดอบีบักเยอะบักนี้ผมเกลียดที่สุด เปิดประตูยังไงก็ไม่เปิด โอเคเจอซีกแล้วครับ ผมต้องวิ่งหนีมันให้ได้ถ้าผมวิ่งหนีมันไม่ได้ผมก็จะตาย โอเคมาเลยเจ้าซีก เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนวิ่งเสร็จเลยนะครับไม่เอาดีกว่า มา เปิดประตู เปิดประตูสิ เปิดประตูสิ เนี่ยครับผมไม่รอดเพราะอย่างนี้เลย มันบั๊กเพราะเปิดประตูนี่แหละครับผมไม่รอดเพราะไอ้เจ้าซิกเพราะแบบนี้แหละ <sighs> ผมไม่ไหวแล้ว ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว โอเคงั้นผมตัดไปตอนที่ผมเจอที่ผมไปตอนประตูที่ยี่สิบเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมตัด โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงห้องที่ยี่สิบแล้วและผมก็ผ่านห้องที่ยี่สิบไปแล้วด้วยมาดูที่ยี่สิบเอ็ดกันครับ และเมื่อกี้ผมก็เจอกับรัฐทำลายหลอดไฟด้วย โอเคเปิดโอเคเจออีกแล้ว โอเคผมเจอนี้บ่อยมากครับแบนเนต เอาเจอกุญแจแล้วครับ ไป โอเคครับตอนนี้ผมรู้ว่าจะอยู่ด่านซีกครับ ที่จริงที่ไหนได้ไม่ใช่ ผมคิดว่าทำพลิกล็อกเดียวอาจจะเปิดประตูได้นะ โอเคไป โอเคมันก็ทางมืดมากครับ ไปเลย โอ้พระเจ้า ห้อง ห้องผมไม่ชอบห้องแบบนี้เลยครับ คือบางครั้งผม เคย เล่นเกมดอแล้วเจอห้องมืดอย่างนี้แหละครับ ผม เจอสควีก แล้วผมก็ตกใจมากครับ ถึงจะเล่นหลายรอบแล้วก็ตามแต่ก็ผมก็ยังตกใจมันอยู่ดี ทิโมตี้ยังไม่ตกใจ <laughs> ยังไม่ตกใจเลยนะครับ แต่เจ้าสกีกนี่แหละ ตกใจมาก โอเคครับ ไป ยี่สิบเก้า เข้าตู้ เออผมอยากจะลองแบบออกจากตู้แต่ว่าอยู่ข้างตู้เอาไว้อะครับ ประตูที่เท่าไหร่แล้วสามสิบเอ็ด ของมืดอีกแล้ว สามสิบสอง และก็สามสิบสาม สามสิบสี่แล้วครับ จะ เจอไหม ไหนอะดวงตา ผมมองไม่เห็นดวงตาสักลูกเดียว โอเคเจอแล้วไง ไงหวัดดีหวัดดีหวัดดี ตัวตุกตีสามสิบห้า สามสิบหกแล้วซีกมาชัวร์ๆว่าแล้ว มาเจ้าซีกมาเลย คราวนี้ฉันจะไม่ยอมให้แกแน่ โอเคครับตอนนี้ผมจะรอดหรือเปล่า เนี่ยครับผมตายตลอดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้กันก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ผมไม่รอดหลังซีตลอดครับเพราะว่าอย่างนี้แหละบ๊ายบายโอ้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้านะครับ